คนนี้ฮะ เดี๋ยวมาทำ French fries แบบคลีนๆ ก็คือ ทอดมันฝรั่งเนี่ยฮะโดยไม่ใช้น้ำมัน ก็คือเอาหัวมันเนี่ยครับมาทอดในหม้อทอดไร้น้ำมัน ก็อุปกรณ์เนี่ยฮะแล้ววัตถุดิบเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่เอามัน มันเนี่ยผมใช้เป็นมันหวานนะฮะ ก็จะเป็นมันหวานมันม่วง อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ ที่เราต้องมีเลยก็คือหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ แล้วก็น้ำที่ผมเตรียมไว้เนี่ยคือน้ำเนี่ยคือเหมือนกับว่าเราต้องเตรียมไว้เป็นน้ำละลายเกลือนะครับ เวลาหั่นมันฝรั่งหัวมันเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยก็เอามาล้างก่อนให้มันยางมันออก แล้วก็ค่อยเอาไปทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะทำสองหัว คือสองหัวเนี่ยผมทำมาแล้วหนึ่งหัว คือผมเนี่ยคือเวลาตัดมานะครับ ชิ้นอย่าให้มันบางมาก เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าเตาเนี่ยมันจะไหม้ซะก่อน ผมจะหั่นชิ้นหนานิดนึงนะครับ ประมาณความหนาประมาณนิ้วผมได้ เกือบๆเท่านิ้วผมนะครับ ก็เดี๋ยวเราผสมน้ำเกลือก่อน เอาเกลือนะครับหนึ่งช้อนชาเนี่ยฮะละลายไปในน้ำแล้วก็หัวมัน ปอกเปลือกสักหน่อยนะครับ ใครจะใช้มีดปอกเปลือกออกก็ได้นะ แต่ถ้ามีมีดเนี่ยฮะปอกเปลือกเนี่ยก็ดีเหมือนกันได้สะดวก นี่ครับมันปอกง่ายดี
Okay.
โอเคครับได้แล้วปอกเปลือก โอเคฮะเดี๋ยวเรามาหั่นหัวมันกันนะครับ ก็หั่นไม่ต้องบางมากนะครับ มันเนี่ยมันจะค่อนข้างแข็งนะครับ ออกแรงนิดนึงโอเคฮะหั่นเสร็จแล้วเราก็มาล้างน้ำเกลือก็ไม่ต้องแช่ไว้นานนะครับ เอาแค่เนี่ยเราลงไปแป๊บนึงแล้วเอาขึ้นได้เลย เรียบร้อยแล้ว ก็วิธีต่อไปก็คือเอาเข้าเตาทอดนะครับ เดี๋ยวมาอบกันนะฮะ ก็ใช้เวลา เริ่มต้นเนี่ยฮะประมาณ สิบ นาทีดูก่อนว่ามันสุกหรือเปล่า ดูกันทีละ สิบ นาที ว่ามันเป็นยังไงบ้าง ครบแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าผลงานเป็นยังไงบ้าง ก็ สิบ นาทีนะครับ ผลงานออกมาอย่างที่เห็นนะครับ คือมันก็แห้งเลยแหละ ถือว่าสุกแล้วล่ะ ลองกินดู ได้แล้ว คือธรรมดาผมเคยอบนานกว่านี้ด้วยนะ แต่ถ้าคนอบนานกว่านี้ อาจจะให้มันแบบกรอบ เพราะนี่มันไฟค่อนข้างแรง ค่อนข้าง เออ ข้างนอกมันเลยค่อนข้างกรอบนะครับ อาจจะถึงไหม้เลยด้วยซ้ำ ถ้าต้องการให้มัน ข้างในรู้สึกว่ามัน กรอบกว่านี้นะฮะ ก็อาจจะตั้งไฟเบาหน่อยนิดนึง แล้วก็นานขึ้น อาจจะเป็นสัก ยี่สิบ นาที ตั้งไฟไว้ที่สัก หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา โห ดูชิ้นนี้ เหมือนเนื้อย่างเลย ร้อนอยู่ โอเคได้แล้วครับ เป็น French fries ของผม ที่เรียกว่าทอดนะครับ โดยไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับ ก็ healthy มากๆเลย อาหารจานนี้เนี่ยคือให้พลังงานค่อนข้างสูงอยู่ ก็คือมีคาร์โบไฮเดรตนะครับ ก็จะกินเป็นของว่างก็ได้ หรือจะกินเป็นมื้อหนึ่งของคนที่กำลังลดความอ้วนนะครับ จะกินอย่างนี้เปล่าๆเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะถ้าเป็นผมเนี่ยคือผมเอาเนยถั่วมาป้าย แต่วันนี้เราผมอยากกินแบบธรรมดาดีกว่า คือกินเป็นคลีนๆเนี่ยครับ เป็นกินของว่าง ระหว่างมื้อ นะครับ ก็ วันนี้ ก็จบแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปกิน มันทอดของผมก่อน